สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับพิมพ์อีกแล้วนะคะ กับ Phim Channel วันนี้พิมพ์ไม่ได้พาเพื่อนๆไปเที่ยวไหนนะคะ แต่จะมาทำอะไรแซ่บๆกินกัน เดี๋ยวไปดูค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เมนูที่พิมพ์บอกว่าแซ่บๆก็คือเมี่ยงกุ้งสดกับเมี่ยงแซลมอนนะคะ เป็นเมนูที่พิมพ์คิดกันเองอะ่ะ มันไม่ใช่เมี่ยงหมู มันไม่มีหมูสามชั้นไงคะในตู้เย็น แล้วก็ มันก็ไม่มีปลา ก็เอาเนี่ยแหละ เอากุ้งสด เอาที่มีในตู้เย็นนะ แซลมอนกับกุ้งสดนะคะ กุ้งพิมพ์จะไม่ใช่กุ้งตัวใหญ่เนาะ พิมพ์จะใช้กุ้งตัวเล็ก เพราะว่ามันจะได้พอดีคำนะคะ แล้วก็มีหอยแมลงภู่นะคะ ใน ซุปหอยแมลงภู่นะคะ เขาเรียกกันอย่างนี้นะคะ มาเลยลงมือดีกว่าหิวมากแล้วเนี่ย อยู่ที่นี่อยู่ที่อังกฤษนะคะ ต้องอยากจะกินอะไรอย่างนี้ก็ต้องทำกินเองนะคะ แล้วช่วงล็อกดาวน์ตอนเนี้ยคือ ร้านอาหารก็ปิดอ่ะ
Away, Ranger. I'm calling
เพื่อนก็ไม่ได้ไปเจออย่างเงี้ย
Saw.
ว่าเขาไม่ให้เจอกันนะคะ
Is your friend? Well, why does he fight the Rangers?
นี่เห็นไหมคะเพื่อน เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ย
Okay, can't.
แค่นี้ก็ผิดเร็ว เผ็ด อร่อยปากลำบาก อะไรสักอย่าง
Okay.
จะบอกว่า เผ็ด แซ่บ แสบ พรุ่งนี้ <laughs> รู้กันนะ แสบอะไรอ่ะ อร่อยอ่ะ อันนี้ผักสลัดนะคะ ขนมจีน โหลูกชายพิมพ์ไม่ชอบกินมากเลยนะขนมจีนอ่ะ กินขนมจีนเปล่าๆ
Well, you've made a mess over there, haven't you? See if you can see right
แซลมอนนะ
You've made a mess
ราด
The trouble is, you'll end up falling and you'll hurt yourself.
กับน้ำ จิ้ม นี่นะเพื่อนเพื่อน
Kitty cat. Who's a kitty cat?
อร่อย
Stop there, else I will destroy you.
มากินกันเด้อเพื่อนเด้อ ซดน้ำค่ะ หอยมันก็โอเคนะคะ ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แต่มันเข้ากันมากเลย เนี่ย ขนมจีนเนี่ย อร่อยอ่ะ คิดถึงเพื่อนๆเลย
Why?
เดี๋ยวเลิกล็อกดาวน์แล้วจัดปาร์ตี้กันนะเพื่อนๆ
Oh, it's doing the Lebo. It was.
คำใหญ่เกินมันก็จะแบบ มันจะต้องอ้าปากใหญ่นิดนึงอ่ะ <laughs> อร่อยมาก สุดยอดอ่ะ ลองทำกันนะเพื่อน
I got this baby.
อร่อยจริง
You see the dinosaur, you get scared.
คือแซลมอนเนี่ยพิมจะใช้เป็นใกล้ๆท้องมันนะ เพราะมันจะมัน
I'm worried so
อร่อยสุดๆ
you. Oh, you big baby.
แซลมอนกินยังไงก็ไม่เบื่อนะพิมว่า
Soft.
พิมชอบมากเลยอาหารญี่ปุ่น แต่ที่นี่มันไม่ค่อยมีแบบญี่ปุ่นแท้เนาะ แบบเดินเข้าไปแล้วก็พูดญี่ปุ่นอะไรเงี้ย ก็มีอะค่ะก็อร่อยกันนะแต่ว่ามัน อาจจะเป็นเพราะว่าฝรั่งเขาไม่ค่อยชอบ
I will
อาหารดิบๆสุกๆอย่างนี้มั้งแฟนพิมพ์ไม่กินนะ วันพิมพ์โชว์ให้ดูอะแฟนบอกว่ากินอะไรเนี่ยมันยังไม่สุกเลย
time to me. You'll get a big punch in the face. Do what? You know,
สุดยอดอะ
me across the face. What, like this?
อร่อยมาก
Right, that's done it. It's come off.
เมี่ยงแซลมอนนี่ใช้ได้เลยเนี่ย
His head's come off. It's broke. <laughs> You know what? It's broke.
อร่อยมาก
Broke. Mustard, mustard.
พี่มาชอบกินกุ้งแช่น้ำปลา
La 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 la.
แต่ว่า ไปกินมามันก็เบื่อ เปลี่ยนอื่นมั่งใส่ขนมจีนด้วยมั่งเอ๊ะมันเป็นยังไง ลองวันนั้น เขาท่า
My name is not Sam anymore.
เพื่อนๆบางคนนะอาจจะเห็นว่า <laughs> ลูกพิมพ์ไม่น่าจะมากินอะไรอย่างนี้นะ
I am a Power Ranger.
<laughs> อยู่บ้านน่ะ
Fireman.
โควิดอย่างเงี้ยจะให้ไปไหนอะคะ จะให้ทำคลิปอะไรล่ะออกไปไหนก็ไม่ได้ต้องอยู่ในเขตในเขตที่เราอยู่เนาะ
You haven't
เฮ้ยเผื่อเอ้ยหาอะไรมากินอะไรอย่างนี้ให้เพื่อน <laughs> ดูดีกว่าให้เพื่อนอิจฉาเล่น คือดูเขากินมาเยอะละวันนี้ดูพิมพ์กินบ้างนะ
You two. I go head That is goddamn scary, man. A man with no head and he talks. Come here, do you want to be a friend? Ah! What's up, Jake? What are you?
น้ำจิ้มนี่เด็ดมาก ถ้าใส่รากผักชีนะ สุดยอด พูดถึง ยำแซลมอนก็อร่อยนะ เดี๋ยววันหลังจะยำแซลมอนกิน
No, it's me. I've got a big head.
หอยกระจี้ลี่ <laughs> ก็อร่อยค่ะ
I want to
ไปกินมาก็จะอิ่ม ก็ต้องกินที่อิ่มเนาะ
I will
พูดเลย <laughs> พูดไปเรื่อย
I will play with all the toys. Hello. There's no head.
พี่มากินเผ็ดไม่เก่งนะ แค่5 เม็ด 6 เม็ดนี่ก็ถือว่าเผ็ดละ
Hello, I'm the red hat. Oh, where's your head go? What are you doing? What are you doing?
อร่อยมาก
What is going?
คลุกแม่งเลย
No head on!
มันจะอร่อย
Please help us. We've got a target with no head. That is quite scary. Let me have a look. I can see him. What the heck is that? Oh.
ดูไปก็อย่าลืมนะคะ กด subscribe พิมพ์ด้วยนะ กดกระดิ่งกดแชร์นะคะ อย่ามัวติดดูพิมพ์กินล่ะ ถ้าหิวก็ไปหาอะไรกัน
I like to move it,
หาอะไรกินกัน
I like to move it, move it, move it.
สุดยอดอ่ะ
I like to move it, move it. I like to move it.
Wow,
คือกินเมี่ยงมันต้องใช้มือเนาะ
head.
มันถึงจะได้อรรถรส
Got a head building block for his head.
กินไปกินมาก็จะ แน่นท้องอะ
Never seen nothing like it.
ตอนแรก ท้องยังว่างไงตอนนี้จุกมาตรงนี้นะ
Let me have
<laughs>
Lego head.
แล้วยังอร่อยอยู่
Listen, I think you need to see a doctor. Because that is one scary. No offense,
ลองทำกินกันนะเพื่อนๆนะ
it's a bit scary,
อร่อยนะเนี่ย ใครชอบเผ็ดก็เอาเยอะๆเลย10 เม็ดนู่น
Look at me, Hannah. Okay. Let's fix my waist. My brother. I know you've got a Lego head now. It's just a bit strange. Why did your head come off? It's very weird. Anyway, we want to be your friend anyway.
เริ่มละ
Hey, Roland, what's your problem, man?
เริ่มมาถูกปากแล้ว <laughs> โอเค เดี๋ยว เจอกันในคลิปหน้า นะคะวันนี้ พิมพ์อิ่มละ เดี๋ยวก็จะไปล้างจาน ต่อ ยังไงฝากคลิปทุกคลิปที่พิมพ์ลงด้วยนะคะ กด subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งนะคะคอมเมนต์มาเนาะว่าพิมพ์อยากให้พิมพ์ทำอะไรบ้าง
Don't you in the
พิมพ์ทำอะไรไม่ถูกไม่ต้องบ้างนะคะถ้าพิมพ์อะไรทำอะไรไม่ถูกไม่ควรนะคะหรือว่า คลิปไม่ดีพอหรืออะไรอย่างเงี้ย คอมเมนต์ มาให้พิมพ์ได้รู้นะคะแล้วก็ขอโทษ
Hey, wake up, wake up. What's the problem?
ณตรงนี้ด้วยนะคะถ้าทำอะไรไม่ถูกใจ
You need a bed.
แต่พิมพ์ก็พยายามค่ะทำพยายามให้ดีที่สุดนะคะ อยากให้เพื่อนๆสนุกเนาะกับคลิปวิดีโอที่พิมพ์เสนออ่ะ
Did it to you too.
พิมพ์จะทำให้ดีที่สุดเนาะ โอเค
Nicotine.
อย่าพูดเนาะเยอะ <laughs> เดี๋ยวมันจะเนาะเนาะเนาะ โอเคนั้นเจอกันนะคะเจอกันคลิปต่อไปขอบคุณนะคะที่รับชมวิดีโอ น้ำมูกไหล <laughs> โอเคสวัสดีค่ะเจอกันนะคะ See you later everyone.